ครูต้องให้ผมคะแนนเต็ม
แต่เธอสอบตก
ไม่งั้นผมจะบอกทุกคนว่า ครูเป็นชู้กับพ่อผม
นี่เธอพูดอะไรของเธออะ
ก็ผมเห็นว่าครูจูบกับพ่อผม วันครูเราต้องไหว้ครูที่เรารักที่สุด พ่อ ทำไมพ่อต้องนอกใจแม่ด้วยอ่ะ
ป๊อปเจอลูกหรือยัง
แม่
พ่อไปไหนล่ะลูก
พ่อคุยธุระกับครูอยู่ครับ
ดีเลย เดี๋ยวแม่จะไปคุยกับครูเขาด้วย
แม่อยา
รอแม่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวแม่มา
ถ้าบอกแม่แม่คงเสียใจแน่เลย
นี่เธอพูดอะไรของเธอครูไม่เข้าใจ
อ๋อ แม่เข้าใจนี่เอง ถึงไม่รู้ว่าการเป็นชู้มันบาป ถ้าครูให้ผมสอบตก ผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคน รวมถึงผอ.สามีของครูด้วย
เอาสิบอกเลยบอกไปใครเขาจะเชื่อเด็กแบบเธอล่ะ
ผมมีหลักฐาน นี่
นี่เธอแอบถ่ายรูปครูเหรอ
ผอ.ครับ ผอ.
ว่าไงครับลูก
คือ
ไตเติ้ล ไตเติ้ลโลกอยู่ตรงนี้นี่เองครูหาตั้งนานแน่ คือครูจะมาบอกเธอว่าเธออะสอบได้คะแนนเต็มเลยนะ
โอ้โห เก่งจังเลยครับ แล้วเมื่อกี้จะพูดอะไรกับผอครับ
ผอ.เคยโดนนอกใจหรือเปล่าครับ
<laughs> ไม่มีหรอกจ้ะครูกับผอเนี่ยรักกันจะตายไม่มีหรอกเรื่องนอกจงนอกใจอ่ะ
ใช่ ทำไมถามแบบนั้นล่ะครับ
ผมเห็นพ่อผมมีคนอื่น ผอ.ก็ระวังด้วยนะครับ
<laughs> เด็กคนนี้ดูตลกดีนะคะ
ว้าว น่ากินจังเลย น่ากินไหมคุณ
อ๋อ น่าน่ากินน่ากิน
อ้าวไตเติ้ล ทำไมของพ่อมีซอสแล้วของแม่ไม่มีล่ะ
ผมทำแบบพิเศษให้คุณพ่อครับ
อืม น่ารักจริงๆเลย แล้ววันนี้คิดยังไง อยากลองทำกับข้าวเองอะครับ
ผมอยากให้พ่อรักผมกับแม่ครับ
โห แค่นี้ก็รักจะแย่อยู่แล้ว มามามากินข้าวดีกว่าเนาะ
ไหน ชิมสิ อืม อร่อยมากเลยครับ
จริงเหรอ ไหนชิมซิอืม
อร่อยไหมครับคุณพ่อ
อร่อยครับ
ถ้าอร่อยก็กินให้หมดเลยนะครับ
ครับ ทำยังไงดีอะ เหมือนลูกของผมจะรู้เรื่องของเรานะ
ไม่เหมือนหรอกรู้เลยแหละแถมยังบอกให้ฉันเนี่ยให้คะแนนเต็มด้วยนะ
ฉลาดจริงๆไอ้ลูกคนนี้
นี่มันใช่เวลามาชมลูกตัวเองไหมคิดก่อนดิว่าจะเอาไงต่ออ่ะ
จริงด้วย
ฉันว่าช่วงเนี้ยเราต้องระวังตัวกันให้มากๆแล้วล่ะ
แต่ผมว่าตอนนี้
ถ้าพ่อไม่เห็นแก่ผม ผมก็จะไม่เห็นแก่พ่อเหมือนกัน แม่ครับ ผมไม่สบายมารับผมหน่อย ผอ.ครับ ครูซีเป็นลมอยู่ใต้บันไดครับ
ฮะ พาผอไปเร็ว
อยู่ในนี้ครับผอ.
ไตเติ้ลเป็นอะไรลูก
ลักกินขโมยกินเนี่ย มันช่างฟินจริงๆเลยนะคุณ เอ๊ะ คุณมาได้ไงอะ
ไตเติ้ล กลับบ้านกันลูก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเอ๊ะ
คุณคะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะคะที่รัก
หุบปาก ภาพมันฟ้องขนาดนั้นน่ะ ยังบอกไม่มีอะไรอีกเหรอ ถ้าคุณแค่สอนตัวเองยังทำไม่ได้ อย่าเรียกตัวเองว่าครูเลย ผมจะไล่คุณออก
แต่ฉันเป็นเมียคุณนะ
อย่าใช้คำว่าเมียเลย ใช้คำว่าผู้หญิงสาธารณะดีกว่า คุณกลับบ้านไปเก็บข้าวของคุณออกไปซะ หวังว่าเย็นนี้ผมกลับบ้าน จะไม่เจอคุณอีก
ไม่อะซินไม่ไปไหนทั้งนั้น
งั้นก็เจอกันที่ศาลอย่าลืมนะ ว่าผมมีพยาน
ไม่นะคุณคุณคุณโอ๊ย
เอ๊ะ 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 อย่ามาแตะต้องตัวฉัน คุณไม่สงสารฉันกับลูกบ้างเหรอ ทำได้ยังไงอ่ะ
ผมขอโทษนะเอ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ต่อไปเนี้ย อย่ามายุ่งกับฉัน แล้วก็ลูกอีก จะไปอยู่ที่ไหนก็ไป
แต่นั่นมันบ้านของเรานะเอ แล้วลูกอ่ะ ลูกก็ต้องมีพ่อนะ คิดดีๆดิ เรื่องแค่นี้เอง ใช่ไหมครับไตเติ้ล
ถ้าพ่อบอกว่าเรื่องแค่นี้ ผมไม่มีพ่อก็ได้ครับ
ไตเติ้ล
ไปไตเติ้ลกลับบ้านกันลูก
เอ๊ะ เอ๊ะ